สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี น้องไอซ์สวัสดีน้องนัทเตะระเบิดเปิดแตกนะครับ วันนี้น้องนัทกับน้องไอซ์จะมาทำอะไรกันครับ
จะมาเตะข้ามขาครับ
<laughs> ข้ามขาข้ามขา
แล้วก็ เตะสูงครับ
อ๋อฝึกเตะขาซ้ายขาที่ไม่ถนัดให้สูงนะครับ
เตะซ้ายให้สูงครับ ครับผม
วันนี้ก็อยู่กับ แอดมินเป้ ศ.ก. นะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับจะให้ น้อง นัทนะครับสอนน้องไอซ์ ข้ามขานะครับสอนเตะขาซ้ายก่อนนะครับแล้วน้องนัทจะเตะขาซ้ายให้ดูนะครับวิธีการฝึกตอนแรกครับ เริ่มเลยครับผม
เริ่มเลยครับ
เข้ามาใกล้หน่อยครับเสียงไม่ได้ยินครับ
เราเคลียร์ตะกร้อไหมครับ เดี๋ยวหัวแตกเอา
หันหน้ามาทางนี้ครับหันหลังเข้าเน็ตครับหันหลังเข้าตาข่าย นั่นแหละครับ
พยายามซ้ายขึ้นครับ
ซ้ายขึ้นนะครับน้องไอซ์นี่ไอซ์ซันแบ็กนะครับ คือพยายามข้ามขานะครับ
นี่ขั้นตอนแรกนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ
ขั้นตอนแรก ขั้นตอนสองนะครับ
ขั้นตอนที่สองนะครับ
เราจะมีมือด้วยนะครับ
มันจะมีมือด้วย เริ่ม
พร้อมนะครับ
ขั้นตอนที่สองช้าๆนะครับเริ่มเหวี่ยงนะครับเริ่มเหวี่ยงแล้วก็ขาขวานะครับก็เริ่มที่จะตบขึ้นบนสูงไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็พยายามมือไปครับ save ตัวเองด้วย
พลิกตัว โดดขึ้นไปพลิกตัว อันนี้น้องไอซ์ฝึกใหม่นะครับเอามาฝึก เอามาฝึกฟาดนะครับเพราะว่ายังฟาดไม่ได้แต่ซันแบ็กเริ่มได้แล้วนะครับ
สามนะครับ
ขั้นตอนที่3 นะครับ
เราเริ่มจะ ปรับขึ้นไประดับเรื่อยๆนะครับ
ปรับขึ้นไป อุ้ย โอ้โห เตะขาซ้ายขึ้นไปเลยนะครับจังหวะที่3 ช้าๆ
ตอนสี่นะครับ
เดี๋ยวขอ3ใหม่ครับ3เมื่อกี้อีกรอบนึงครับจะเอาไปอธิบายให้น้องๆฟังเลยครับ3นะครับ จังหวะที่3ก็คืออธิบายขั้นตอนตั้งแต่ตอนแรกเลยครับจังหวะที่3ตั้งแต่เตะขาขึ้นไป
เตะขึ้นไปแล้วก็ สะโพกเราต้องเบี่ยงขึ้นไปด้วย
เหวี่ยงนะครับ
แล้วก็เตะให้เป็นวง
เหวี่ยง
ครับ
ลักษณะการเหวี่ยงลักษณะการเหวี่ยงเหวี่ยงแขนยังไงครับเอาตอนแรกเหวี่ยงดูการเหวี่ยงของ มือ
ดูนะครับ
มือ เหวี่ยงมือ มือแล้วก็เตะขา
ใช่
สะโพกช่วยยกขึ้นนะครับแล้วก็เหวี่ยงขาขวาเตะตามมานะครับ จังหวะที่3เสร็จไปแล้วจังหวะที่4ครับสุดท้ายใช่ไหมครับ
จะเตะทิ้งหัวก็ได้นะครับหรือจะเตะเป็นวงล้อมเวียนก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ผมถนัดคอมโฟมแบบนี้นะครับ
พูดดังๆหน่อยนะครับ ครูนัทนะครับ ครูนัท <laughs> อาจารย์นัท
ใช่
ไอ้เข้าไปลองครับ
ให้น้องลอง
เตะพยายามเตะขาซ้ายขึ้นก่อน เข้ามาใกล้ๆนี่อีกเข้ามายืนตรงที่เดิม
นี่บอกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ขาขวามันยังไม่ยืดมันต้องฝึกเรื่อยๆนะครับเอา เอียงข้างนี้เอียงข้างเอียงหันหน้าไปทางนี้ จะดูขานะครับพยายามเตะขึ้นไป เริ่ม
แต่น้องเขายังไม่กล้าเหยียดขาเลย
ยังไม่กล้าเหยียดขา เดี๋ยวจะเอาให้เตะให้ได้เลยนะครับน้องไอซ์เพราะว่าน้องไอซ์มาประจำส่วน คนอื่น ที่กำลังฝึกอยู่ก็ดูไปด้วยนะครับคนที่กำลังอยู่ในขั้นตอนเดียวกันกับน้องไอซ์นะครับเดี๋ยวแอดมินจะพยายามสอนแล้วก็ไปทีละขั้นตอนนะครับทุก ทุกคลิปทุกๆ EP ของน้องไอซ์นะครับ ช่วงนี้มีเวลาว่างมา ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวให้ นัดเตะให้ดูนะครับเตะลูกตะกร้อให้ดูเดี๋ยวให้น้องไอซ์โยนตะกร้อให้ดูนะครับ ไอซ์โยนตะกร้อ แอดมินไม่ได้เข้ากล้องนะครับวันนี้ให้น้องๆเป็นคนถ่ายทอดนะครับวิชาของตัวเองนะครับเผื่อมีใครชอบนะครับหรือว่ามีใคร สนใจนะครับท่าเตะของน้องนัทนะครับ ลองโยนขึ้นครับ สังเกตนะครับสังเกตนะครับช่วงที่น้องนัทเตะขึ้นไปนะครับก็คือเริ่มจากการ ก้าวเข้ามาแล้วก็เหวี่ยงแขนแล้วครับแล้วก็เตะขาซ้ายยกตูดขึ้นไปแล้วก็ตามด้วยขาขวายืดขึ้นไปเตะ กลางข้างบนนะครับ อีกลูกครับ อีกลูกครับ เข้ามาขออธิบายอีกครั้งครับ
ครับ
การเตะขาซ้ายให้สูงยืนก่อนครับยืน การเตะขาซ้ายให้สูงเริ่มต้นถอยไปอีกนิดนึงถอยไปอีกนิดนึงครับ เริ่มต้นยังไงครับ
เทคครับ
เริ่มต้น
พยายามเทคให้ได้ครับ1 2คือเทค
ครับเทคคือ
2 9คือโดดเตะครับ
อธิบายเลยครับ
แล้วก็ขึ้นไปเยี่ย
ถอยไปอีกถอยไปอีกนิดนึง ถอยไปอีกนิดนึง นั่นแหละครับ โดดขึ้นไป ฝึกใช่ไหมครับ
ใช่
การฝึกของนัดนี้ฝึกนานไหมครับ เผื่อใครอยากรู้นะครับ
1 ปีครับ
1 ปีเลยนะครับ
1 ปีจะเตะ ล้อเกวียนได้นะ
1 ปีถึงจะขึ้นสุดได้ใช่ไหมครับ
ค่อยๆปรับไปเรื่อย
แรกๆก็จะยัง
ๆปรับจากวงนี้
ปรับจากลายข้างนะครับขายังไม่กลางใช่ไหมเหมือนท่าเหมือน น้องไอซ์
น้องไอซ์
ตอนแรกท่าเหมือนน้องไอซ์นะครับ
แล้วต่อไปเราก็จะปรับวงเฉียง
ฝึกทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันวันละเยอะไหมครับ
วันละ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงถือว่าเยอะนะครับถ้าเตะเป็นจำนวนครั้งนี่ถือว่าเยอะนะครับ ว่าเหนื่อยนะครับ
4 โมงถึง6 โมงเย็น
ก็แสดงว่าต้องขยันด้วยนะครับการฝึกเตะฝึกเนี่ยแล้วก็ ก่อนที่เราจะเตะก็อย่าลืม
ยืดครับ
ยืดนะครับ
ยืดหยุ่นร่างกาย
ยืด ตอนเตะตอนแรกมีการเจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บอะไรไหมครับ
เจ็บครับมีนิดหน่อย
มีการเจ็บนะครับเพราะว่ามันยัง
ใช่ครับ ยังไม่ชินแล้วก็ยังกล้ามเนื้อเรายังไม่ได้ครับ
ไม่ชินนะครับมันยัง ลำตัวเราหรือว่าขาเรามันบิดไม่สัมพันธ์กันนะครับในการซ้อมมันก็เลยทำให้เราเจ็บหลังเจ็บเอวนะครับที่น้องๆที่ถามเข้ามานะครับ ส่วนขาไม่กลางก็เป็นเพราะเหมือนกันเนาะมันไม่ชินเนาะมันยังฝึกน้อยอยู่ ลำตัวเราหรือว่าการเหวี่ยงกันอะไรเรามันยังไม่ สมบูรณ์ทีนะครับ สำหรับน้องไอซ์เดี๋ยวให้ฝึกต่อนะครับน้องไอซ์ขอโชว์อีก2 รอบครับ <laughs> เตะขาซ้ายขึ้นเดี๋ยวเอาตะกร้อออกเดี๋ยวเหยียบตะกร้อครับ เตะขาซ้ายขึ้น เฮ้ยมันเตะได้ สูงอยู่นะ มันเตะมัน ไม่เวลามันเตะแล้วขามันไม่ชี้ลงไง เดี๋ยวเหลือ
นี่ถือว่าข้ามสวยนะครับ
อีกลูกนึงอีกลูกนึงดิ ฮะ
ถือว่าข้ามขาได้สวยมาก
ข้ามขาได้สวยอยู่นะ แต่ตอนแรกๆนะครับน้องๆที่ เข้ามาถามบ่อยจะเป็นเหมือนน้องไอซ์ครับ
ครับ
ข้ามขาได้แล้วแต่ขาขวามันยังงอ เพราะว่าเรายังไม่กล้ายืดเต็มที่นะครับเรายังขึ้นลายข้างอยู่มันก็เลยงอนะครับถ้าเกิดว่า เราฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เราจะกล้าเตะขึ้นไปข้างบนขาเรามันก็จะเริ่มกางออกกางออกเรื่อยๆจนชินนะครับ จนสามารถเตะ กลับหลังได้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากชมรมชัยเจริญพัทยาของเรานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ก็มีน้องนัทนะครับ มาถ่ายทอด วิชาของตัวเองเล็กๆน้อยๆนะครับ กับน้องไอซ์เป็นผู้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าน้องไอซ์พัฒนาต่อไปยังไงจะ ถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆเนาะแต่ว่าหุ่นน้องไอซ์ถ้าเตะได้ก็น่าจะเตะสูงนะครับเพราะว่าตัวนี้
ตีสูงครับ ขยันครับถ้าขยันได้ครับ
170 80 ได้ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าในระยะ ที่แอดมินทำคลิปอยู่เนี้ยแอดมินจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่ครับ